สวัสดีครับ สวัสดีแฟนมวยทุกท่านนะครับผมแชมเปี้ยนนะครับ วันนี้ก็จะมาให้ทีเด็ดกันนะครับ เป็นทีเด็ดเต็มตีนนะครับ ซึ่งเราจะเจอกันเป็นประจำแบบนี้ทุกวันอยู่แล้ว โดยวันนี้เป็นวันศุกร์นะครับ แน่นอนก็จะให้ทั้งในรูปแบบของมวย 5 ยก และก็มวย 3 ยกนะครับ มีทั้ง 2 รายการเลยนะครับ ไปเริ่มต้นดูรายการแรกกันดีกว่านะครับ มวยไทย 5 ยกนะครับ นั่นก็คือมวยมันวันศุกร์นะครับ จัดโดยทีมงานพี่ยินดีที่สนามมวยเวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับ คัดมา 2 คู่นะครับ นั่นก็คือคู่รองก่อนเลยนะครับนิโรธ ส.บุญมีฤทธิ์ครับ เจอกับเพชรกาก้าโชติบางแสนนะครับ 118 ปอนด์เท่ากัน นิโรธเนี่ยมาชั่งได้ตามพิกัดนะครับ ส่วนเพชรกาก้าเนี่ยมา 117.8 ขาดจุด2นะครับ รูปร่างเนื้อตัว ต้องบอกว่าเพชรกาก้าดูใหญ่กว่าดูลอยกว่านิดนึงนะครับ ดูใหญ่ดูลอยกว่านิดนึงนะครับ พื้นเพฟอร์มหลังคู่นี้นะครับ ไอ้เจ้านิโรธเนี่ยนะครับ ก็คนพัทลุงนะครับ ซ้อมอยู่ อายุ 20 ปีละนะครับ ประเภทมวยเข่านะครับ มวยขวาบู๊ดุดันนะครับ ขวางหน้าดันแทงดีหลากหลายนะครับ มีแพ้เพชรรัตนะนะครับ ชนะยอดศิลปะ เสมอปืนกล แพ้ปืนใหญ่นะครับ ส่วนไอ้เจ้าเพชรกาก้าชนบางแสนนะครับ หรือว่าไอ้เจ้าภูผามิกบอลภาคระนองนะครับ นุ้ยสีมุมเมืองตัวเดียวกันนะครับ คนสารคามนะครับ ซ้อมอยู่ที่ระนอง อายุ 17 ปีนะครับ ช่วงหลังเนี่ยโอ้โหถอยหลังเลยนะครับ แพ้มณีแดง แพ้สินธรรม2ไฟต์ และก็มาแจ้งเกิดชนะไอ้เจ้าเพชรรัตนะได้นะครับ แต่ส่วนตัวผมเนี่ยนะครับ ถ้าเอาเพชรรัตนะเป็นตัวตั้งเนี่ยนิโรธแพ้มานะ ส่วนนั้นเจ้าเพชรกาก้าเนี่ยชนะมานะครับ แต่ส่วนตัวผมมองว่ามันอยู่ในฟอร์มที่ไม่เข้าร่องเข้ารอยทั้งคู่นะครับ จับไปที่นิโรธก่อนละกันนะครับ จับไปที่นิโรธก่อนละกันน่าจะดีกว่า และก็ข้ามมาที่คู่เอกของรายการครับ เป็นคู่ของเพชรรุ่งเรืองสจต้งปาจีนนะครับ เจอกับเพชรวันชัยวอสังประภัย มีการต่อยกันปอนด์หนึ่ง131 กับ 132 นะครับ ไอ้เจ้าเพชรรุ่งเรืองเนี่ยมา 131.8 ก็ลดไปจุด8ส่วนทางด้านเพชรวันชัยเนี่ยมา 132.2 ลดจุด2นะครับ โดยที่คู่นี้รูปร่างเนื้อตัวเนี่ยนะครับ ปาดหัวตัวเท่าเลย ต่อน้ำหนักแต่ไม่ได้ต่อรูปร่างนะครับ เพชรรุ่งเรืองนะครับสจต้งปาจีนหรือว่าพอหลับบุญออสตึกแดงสจารุวันตัวเดียวกัน คนศรีสะเกษซ้อมอยู่สจารุวันที่ศรีสะเกษอายุ 24 ละนะครับ ชกก็เป็นร้อยไฟแล้วประเภทมวยเข่านะครับ ขวางหน้าดันแทงนะครับ แต่ช่วงหลังก็ไม่ค่อยแข็งแกร่งแข็งแรงสักเท่าไหร่นะครับ ชนะแก้วกังวานแพ้แก้วกังวาน แพ้น็อกโฟกัส และก็แพ้คะแนนสมรักน้อยมา ส่วนนั้นเจ้าเพชรวันชัยวอสังประภัยนะครับ หรือว่าไฟเตอร์มวยไทยก็อดิศักดิ์ตัวเดียวกันนะครับ คนชุมพรแต่มาซ้อมอยู่เด่นอรัตน์นะครับ อายุ 21 ปีนะครับ น้ำหนักไปปล่อยใหญ่กว่าโลนึงนะครับ ชกมาเป็นร้อยไฟแล้วเหมือนกันนะครับ ฝีมือครบเครื่องนะครับเตะต่อยเหลี่ยมเชิงดีอาวุธคม แพ้เหนือเพชรชนะเหนือเพชรนะครับ ชนะน็อกยอดวิทยาแล้วก็แพ้น็อกไอ้เจ้าดวงสมพงษ์มานะครับ ก็ถือว่าฟอร์มนี่ คือ ขึ้นมาแล้วแหละ แต่ยังไม่ได้อยู่ในชั้นอยู่ในเกรดที่เป็นหัวแถวเกรด A สักเท่าไหร่เป็นวันสัก B บวกนะครับผมว่าปะทะไปแล้วทีละทีเพชรรุ่งเรืองน่าจะดีกว่านะครับขออย่างเดียวแข็งแรงหน่อยแล้วกันถ้าไม่แข็งแรงก็ตัวใครตัวมันนะครับ5ยกเนี่ยมีนิโรธกับเพชรรุ่งเรืองที่ชอบนะครับส่วนมวยไทย3ยกนะครับก็รายการของวันเขานะครับซึ่งเป็น ONE ลุมพินี53แล้วนะครับ ONE ลุมพินี53แล้วสัปดาห์นี้เนี่ยถือว่าน่าสนใจน่าติดตามเลยนะครับมีหลากหลายคู่ที่น่าดูมากๆนะครับก็ไล่เรียงกันไปตั้งแต่คู่แรกเลย BM กับทางด้านในเจ้ามาสโตะนะครับฮิราอินะครับผมว่าพอๆกันน่ะ BM ก็โดนก็หล่นได้นะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยมีโอกาสไปที่มาสโตะฮิราอิได้เหมือนกันนะครับคู่ที่2นี่โคตรน่าดูเลย วรพลสเดพันธ์นะครับหรือว่าวรพลเกียรติชัชนันเดิมอ่ะเจอกับทางด้านฮิโรกิคาซาฮาระนะครับนี่เป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นไทยคุณแม่เป็นคนไทยนะครับแล้วก็เป็นแชมป์ของชูตบ็อกซิ่งนะครับล่าสุดเนี่ยชนะไอ้เจ้าซูเปอร์บอลทีเด็ด99มาด้วยนะครับแต่มันมีกติกาจับทุ่มไงอันนี้มาต่อยในกติกาของมวยไทยนี้ก็ต้องดูอีกทีว่ามันยังไงนะครับส่วนตัวผมว่าวรพลก็ยังดีกว่าอยู่ดีนะครับ แล้วก็คู่ที่ชอบมีอีกก็จะเป็นคู่ของทางด้านไอ้เจ้านู่นเลยนะครับ เด่นเกรียงไกรกับมงคลแก้วเนี่ยผมชอบทางด้านมงคลแก้วมากกว่าแล้วก็คู่เอกกับเพชรสุวิทย์กับก้องศึกผมมองว่าก้องศึกหลากหลายกว่าเพชรสุวิทย์ช่วงหลังมันยังเขาเรียกอะไรเรียกฟอร์มเก่งกลับมาไม่ได้นะครับยังอยู่เขาเรียกอะไรยังอยู่ในช่วงที่ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะครับนี่คือทีเด็ดเต็มตีนนะครับที่เอามาฝากกันเป็นประจำแบบนี้ทุกวันโดยเฉพาะวันศุกร์นี้ก็จะแถมให้2รายการเลยนะครับก็ฝากติดตามกันทุกๆช่องทางเลยแล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับวันอาทิตย์เลยวันพรุ่งนี้มวยหยุด1วันนะครับก็ไม่เจอกัน1วันเจอกันวันอาทิตย์เลยนะจ๊ะวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ